คือปูอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ยดูสิเนี่ย ไม่เคยเห็นตลาดมากเลย ปูแบบสดๆ หอยนางรม โอ้ปลาไหลทุกคนดูปลาไหล ค่ะ
ปลาร้าที่ของเกาหลีเนี่ย เราไปใส่ข้าวคั่ว
นี่ปลาร้านะคะทุกคน
เราไปใส่ข้าวคั่วหรือว่าใส่โคนใส่มันจะเป็นปลาร้าบ้านเราได้
เออ ปูตัวผู้จะเป็นแบบเนี้ย
ปูตัวเมียจะมีไข่
ปูตัวเมียจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม สวัสดีค่ะบี
สวัสดีครับ วีที
ที Family
Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
มาถึงแล้วนะคะ แต่เมียงฮัง มันมันไม่ต้องเลี้ยวซ้าย
เป็นตลาดติดทะเลเลยนะ
มันให้ตรงไปแบบโค้งๆเลยเหรอ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เราจะไปซื้อปูปูปู อันนี้ก็จะเป็น กุ้ง
จะเอาอะไรก็เอาสิ
เอาตอนนี้เราขอเดินดูก่อนนะคะทุกคนนี่เป็นตลาดสดของทะเลนะคะ อันนี้คืออะไรอะคะเนี่ย อืมหน้าตาดีมาก
ปูสดๆไม่เห็นมีเลย
มีอยู่ไม่เห็นรอยอยู่เนี่ย โอ้ยหอยนางรม หอยนางรมเป็นแบบนี้เลยอะเป็นกระสอบเลยอะทุกคน ปูทุกคนปูดูปูสิคะ ปลาอะไรเนาะปลากระเบนเหรอ อืม นี่ไงหอยหวาน นี่หอยหวานหรือเปล่าเนี่ย หอยนางรม <laughs> หมดอะไรเออ
เนี่ยมันหมายแบบที่ว่าของมันลายอ่ะ หอยโข่ง
เด้
บอครับบอแมน
อืม เด้ กินไม่เป็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ หอยนางรม เป็นกระสอบเลยอ่ะ อืม นึ่งกินกรุบๆเลย
แอนเข้าใจไหม
อะไรนะคะ
เนี่ยปลาร้าที่ของเกาหลีเนี่ยเราไปใส่
นี่ปลาร้านะคะทุกคน
ข้าวคั่ว เราไปใส่ข้าวคั่วหรือว่าใส่โคนไก่มันจะเป็นปลาร้าบ้านเราได้
เออ อยากได้ปูตัวเมียค่ะ แต่อันนั้นมันซื้อไปมั่วๆค่ะนะนก อันนี้มันเป็นปูตัวผู้มันมีกระเตียวไง เราต้องหาปูตัวเมียดู ไม่ใช่ ปอมสั่งหอยหวานเหรอ
ผมสั่งไว้ว่านะแต่ไม่มี
นี่ก็จะเป็นของแห้ง โอ้ คือปูอะไรเนี่ยทุกคนเนี่ยดูสิเนี่ย ไม่เคยเห็นตลาดมากเลย ปูแบบสดๆ หอยหวานค่ะ หอยหวาน นนกดูปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกสาย เป็นๆเลย ยังไม่ตายอ่ะ ปลาไหลหลุดแล้วจ้า ปลาไหลหลุดแล้วจ้า โอ้โห ปลาไหลทุกคน ดูปลาไหล อืม นี่ใครอ่ะ อืม ก็จะมีปูมีอะไรแบบนี้ กุ้งแห้งอะไรแห้ง นี่หอยนางรมนะคะทุกคน แบบแกะ แบบแกะเราก็มีค่ะ อู้ตัวโตมากแบบแกะนะนกดูสิ เนาะ ไม่เห็นมีปูแบบสดๆเลย กุ้งไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะเป็นหอยเนาะค่ะ ปูตัวผู้จะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อปูตัวเมียจะมีไข่ใช่ไหม
ปูตัวเมียจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
อ๋อ เป็นจุดเป็นไข่อยู่ข้างบนเลยฮะ
อืม ค่ะ มันเป็นไข่อะ เขาทำ เขาทำสัญลักษณ์ให้ดู อู้ต้องซื้อปูไข่ไปกินสักหน่อยแล้ว อืม ต้องเอาหอยนางรมกับปู
ไม่ใช่กุ้งจะหมดแล้วเอาไหมน่ะเหลือแค่ ฝั่งนู้นถาดหนึ่งแล้วฝั่งนี้ถาดเดียวแค่นั้นนะกุ้งไม่มีแล้วนะ
อ๋อ หมดแล้วเหรอคะ
ใช่ นี่เดินมาเห็นอยู่แค่สองฝั่งทางตรงนั้นเหรอ
อืม เนี่ยนภันอันนี้น่ากินอ่ะ อันนี้ปลาช่อนไหมคะเนี่ย
บ้านเราเหมือนปลานางบ้านเราอะนะ
ไม่ใช่
มันจะเหมือนไหมเหรอ เพราะว่าเหมือนปลานางบ้านเราไหม
ดูดูไข่ก็ได้นะเขาเจาะให้ดูไข่
ใช่เขาเฉาะให้ดูเรียบร้อยแล้วอ่ะ
โอ้นู่นน่ะเอาตัวไข่นู่นนู่นเห็นไหม
มันมีไข่มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันไม่มีแล้ว
สองหมื่นห้า กิโลละสองหมื่นห้า
ใช่ค่ะ ถ้าไม่สั่งปูสองโล
ตัวสองโลเลยเหรอห้าหมื่นเลยนะ
กุ้ง
เหลืออยู่แค่นั้นอ่ะ
อันนี้ก็ปูไข่นะคะเนี่ยอันนี้ปูไข่ อืม เอากุ้งไหมล่ะคะ เอากุ้งไหม
น้องแม็กสั่งกุ้งอยู่ไม่ใช่เหรอ
สั่งกุ้งมันมันเป็นกุ้งแบบเป็นๆมันไม่มีอะค่ะ
อ๋อมันมีแต่กุ้งที่เขานี่แหละมันก็หมดแล้วน่ะ เหลืออยู่แค่นั้นแหละไปดูสิ
เนี่ยถาดเนี้ยใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อ แบบนี้เขาก็ซื้อที่ไหนก็ได้
ฮะ
ใช่ กุ้งมันไม่มีแบบสดๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดค่ะทุกคน
ที่หาลองก่อน
มีแต่กุ้งแบบนี้ค่ะ กุ้ง คุณยายเอาอะไร เอาน้ำแข็งใส่ข้างล่างไว้อีมานอนน่ะ
มันนิดเดียว
อ๋อ
อ๋อ
แต่อันนี้ตัวใหญ่อยู่นะ
เครื่องมาไหม ดูนะ
สองหมื่นน่ะ
อันนี้ซื้อกุ้งสองหมื่นวอนนะคะ โอ้ย ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะคะ มาซื้อปูกับหอยนางรมแล้วก็กุ้งนะคะทุกคน โอ้เป็นกุ้งฝอยด้วยสิกุ้งฝอย
เอา
เดี๋ยวกุ้งหมดไหมล่ะ
พอดี
เอาไปลาบไง น้าพานอยากกินกุ้ง กุ้งอันนี้
หอยเหรอ
ค่ะ อาจจะถือไว้
เอาไปแบบไปก้อยนะตะพันก้อยเป็น
เออ
เออ
ถือไว้
ก้อยเป็นบัวตะพัน
เอาไม่เนาะก็
일 킬로그램 만 원.
อีกิโลมาเนาะ
네, 만 원어치만 이 킬로그램?
โอ้กิโลนึงทำไมจะได้เยอะแท้
เอามันสะใจไปเลย
이 킬로그램 넘었어요.
เด้คำว่าธรรมดา
อืม
อ่า
เดียวแค่กิโลเดียว
อืม
삼 킬로그램 줘.
อืมอีมานะสามกิโลห้าหมื่น อันนั้นมานอน เอาเอาสักอันหนึ่งเนาะ ปูตัวผู้
ไม่อร่อยหรอกปู
อันนั้นปูเนื้อ นี่ปลานะคะ ปลาเผา ส้มตำ ป
โอ้ปลา
ู ปูต้ม
สมเด็จยังไง
กับกุ้งต้มนะคะ แล้วก็ผักนะคะ
เด็ดปลอม วันละครั้ง
นี่ค่ะ โอ้โห น่ากินมาก เรายังเหลือหอยนะคะ มือนะคะถุงมือ
นั่งธรรมดาเขาเนี่ยแล้วไปนั่งอย่างหนังสือพิมพ์
มันเหมือนแรงนั่นถือแรงที่หิวมาจากนู่น
อะไรนะอร่อย
อร่อย
ที่แบ่ง
หนูก็ซื้อปลาเผาบ่อยเหมือนกัน
เออ
วันนี้นะคะทุกคนเราก็กินป
เราว่าเนื้อหวาน
ไม่สุกหรอทำไมอ่ะ
ู ปูม้า
เอาหมายถึงว่าว่ามันติดมันที่มีไข่จริงๆมันติดตรงนั้นนิดนึง
ไหนไม่ว่ามีไข่อะโอ้ไข่จริงด้วย โอ้ไข่ไม่เยอะ ไข่ไม่เยอะ
เดี๋ยวลองตำส้มตำแล้ว
อืมมันเป็นอย่าง
ได้ระบบการพี่ก่อน
ได้แล้วเลยกล้ากินไง
ค่ะ
เอาไข่หมดเลย
มีน้ำหายแล้ว กินแบบเดียวกันหรอของแม่แม่ก็กินอันนี้
นะ
ที่มันดีขึ้น
อืม
วันนั้นแม่ก็เป็นนะมันเป็นตอน
มันเป็นบ่อยมากเลยตกมาปีแล้ว
อายุ
มันเป็นกับ
มันเป็นช่วง
ก็เยอะด้วย
อาหารไม่มันเป็นกับอาหารการกินนะกินเผ็ดด้วยแบงค์
มันเป็นช่วงอืม
โอ้ปูไข่ด้วย
ว่า
ใช่ค่ะ มีปูตัวผู้กับปูตัวเมียนะคะ
อืม
อืม
เราต้องกินข้าวก่อน
เป็นอะไรดุย
พ่อไปวางอะไรตรงนั้น
โอ้ไม่กินเหรออันนี้มัน
อันนี้กินไม่ได้อ่ะเรา <coughs> ใช่
ๆนี่เขาเรียกว่าอะไรมันนะ
ที่กองเสียดาย
ไม่รู้นะเนี่ย
เป็น
กระเพาะ
บอกเลย
ใหญ่
มันแต่บางคนแพ้อันนี้มากเลยนะนะนกเนี่ย
ว่ากินปูไม่เป็น นะกินปูไม่เป็น
นู่นน่ะแกะปูเก่งมาก
ๆโอ้ปูไข่ค่ะ ปูไข่
ปูไข่
กินตรงไหนวะเนี่ย
นี่แหละที่อยากกินได้หมด
อูไม่ได้เอากรรไกรขึ้นมาเนาะ
อืมใช่
ไม่เป็นไรหรอกจริงดี
เดี๋ยวลงตอนลงไปเอาหอยก่อน
ตักได้เลยตักได้เลยไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไหมล่ะ กินได้หมด มันก็จะกันเชียงมัน กันเชียงมันเนื้อมันจะ
อืม
กุ้งฝอยอ่ะ กุ้งฝอยยังดิ้นอยู่
มามา
พ่อน่ะไม่ทำไอ้นั่นหลานอยากกิน
อะไร
ก้อยกุ้ง
เออ
อืม กับข้าวมันเยอะแล้ว
แบบ
หลายอย่าง
มีกุ้งเต้นเนี่ยมันนี้กุ้งยังสดๆเลยเนาะ
จะปิดไว้พรุ่งนี้ก็ทำได้เหมือนเดิมนะ
ท้องไม่ค่อยดีถ้ามันไม่สดนะไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะ
แต่เนื้อหวานมากเลยนะเนื้อปู
อืมปูหวานมาก
ตรงไหนนะเม็ดก็บอกแน่นะเม็ดก็ได้
นี่ไงแล้วแม่ก็กินตรงกันเชียง
ยังถามเลยนะพันทำไมแกะนี้ออก
มันไม่มีกันไกร หนีบอกมันน่ะ
นี่ต้องเอาช้อนตักเลยเนี่ย
เนื้อมันเต็งก็บีบออกอย่างเงี้ยนี่ไงแล้วก็น้ำจิ้มใส่เนี่ย
เอาช้อนตักกินเลยเนี่ย
อืมไม่เอาแล้วพอแล้ว
อืมเอาช้อนตักชิมๆดูค่ะ
อืม รู้แล้ว
อืม
รู้แล้วว่าเคยกินแล้ว
นี่ปูตัวผู้
หวานไหม
นี่ปูตัวผู้ ลอง
อร่อยน้องเมย์เอาเอามันคลุกข้าวอร่อยมาก
โอ้นี่ปูตัวผู้มันเป็นตัวปูมัน
ใช่
พี่กินมันไม่เป็น
มัน คลุกข้าวอร่อยมาก
มันปูเนาะ
ใช่
ยิ่งปูนะมันโอ้โหแบงค์กินคนเดียว
ตอนนั้นน่ะน้องเราทำอ่องอร่อยมาก
เหรอ อร่อยมากเลยเหรอ
ใช่
อีทำไม่เป็นเลยกินเลย
ไอ้ปูเยอะก็ขายยาวใช่ไหม
ใช่เอาเอาตรงกระดองมันขูดขูดเสร็จแล้วเอามากวนใส่ไข่แล้วเอาไปอ่องอบเนี้ยแล้วก็มากินกับข้าวอร่อย
ใช่อ่ะอืม ไอ้กินบ่ได้เลยมันครับนั่น
มันมันนะ
มันเกินหรอก
มันไม่เกินหรอกค่ะแล้วแต่คนชอบแต่ว่าแปลว่ามันพอดีอะค่ะนะเนาะ
แบบ แล้วแต่คนชอบ แบงค์อะน้องเม็ดน่าจะแซ่บนะ อันนั้นนะ
มันไม่คุ้มเลยเนาะมันมันได้น้อยมาก
มันได้น้อย
มันแพงเหรอหรืออะไร
มันเป็นปูกินได้แต่ขามันเนาะ
อืมไอ้มักขามัน
มันปู
ขาน้องเม็ดกินได้ไหนขามาเอาไกลๆนี่บอก
อืมหักมันก็หลุดออกหักแล้วหลุดออก
อืมมัน
อืม
ตัว
อืม
อืม
ว้าว
ว้าวมาแล้วค่ะ
เสียดาย
นี่ค่ะ
เก็บภาพไม่ได้ เก็บรอบหลังได้ไหม
เก็บอีกค่ะเก็บอีก
หอยอะไรอะ
อืมพวก
หอยนางรม
อืมเอา
เนี่ยมันสดเนี่ย
หวาน หวานกว่าเหาะกับปูอีก
หวานนี่ดิ
เป็นไงคะเป็นไง
หวานมาก
หวานมาก
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนไปเที่ยวชมตลาดสดอาหารทะเลเกาหลีใต้นะคะ และเมนูที่เรากินในวันนี้นะคะ ก็คือ กุ้ง หอย ปู ปลา นั่นเองนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปช่อง BeeTee Family ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง BeeTee Family ด้วยนะคะ